ขณะที่พันโทนพกรใจมิพักผู้บังคับหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 38 จัดชุดปฏิบัติการรณรงค์ป้องกันไฟป่าและหมอกควันไปลงพื้นที่ชุมชนที่เกิดการเผาขยะและเศษใบไม้ค่ะโดยได้จัดชุดปฏิบัติการร่วมนักศึกษาวิชาทหารเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์นักศึกษาวิชาทหารสร้างการรับรู้แก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันสู่พลังชุมชนสัมพันธ์เพื่อที่จะสร้างการรับรู้รณรงค์ห้ามเผาขยะวัชพืชและเศษใบไม้รวมถึงการสร้างเครือข่ายชุมชนช่วยประชาสัมพันธ์รณรงค์ห้ามเผาป่าและพื้นที่ทำการเกษตรพร้อมกับแนะแนวการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันพร้อมทั้งแนะนำวิธีป้องกันฝุ่นละออง PM 2.5 ให้ตระหนักถึงความสำคัญของภัยผลกระทบทางด้านสุขภาพของประชาชนณชุมชนบ้านน้ำล้อมและชุมชนบ้านเชียงแข็งตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดน่านค่ะทั้งนี้นะคะเพื่อให้ประชาชนชาวจังหวัดน่านได้รับรู้ถึงปัญหาด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากการเผาขยะวัชพืชและเศษใบไม้พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายชุมชนในการช่วยรณรงค์ประชาสัมพันธ์ห้ามเผาป่าเพื่ออากาศที่บริสุทธิ์ปราศจากมลพิษและฝุ่นละอองค่ะ